อยากเจอเด็กคนนั้นครั้งสุดท้าย
อ๋ออยากเจอ ก็ต้องคุยกันอีกทีนะท่านนะผมต้องกลับไปคุยกับพวก พวกน้องผมก่อนนะ เพราะว่าผมเนี่ยจะเอาขึ้นมาเลยก็ไม่ได้นะถ้าขึ้นมากันเลยเนี่ยมันจะลำ ผมเนี่ยจะแย่เอาต้องคุยกับพวกน้องต้องอะไรอีกนะเพราะว่า ทางบ้านนะบ่นแน่ๆนะถ้าพาน้องขึ้นมาเนี่ย เพราะที่บ้านก็เริ่มเป็นห่วงน้องแล้วพอน้องเนี่ยก็ต้องเล่าเรียนด้วยไม่อยากจะให้พาเข้าป่าบ่อยนะ เนี่ยมันก็อันตรายด้วย ถ้าจะพาเข้ามาเนี่ยมันต้องหลายอย่างนะผมเนี่ยโดนทั้งแบบ พวกพี่ เอฟ ซี พวกป้าป้า เอฟ ซี เขาก็บ่นนะพาน้องขึ้นมาเนี่ย แต่ว่าเดี๋ยวผมลองคุยกับน้องผมก่อนนะ ผมก็ไม่รู้นะว่า ต้นกล้าเนี่ย เป็นอะไรกันแน่นะผมก็จะถามท่านดูนะลองถามท่านดูนะว่าน้องเนี่ย มีเป็นอะไรกันแน่ พี่ เอฟ ซี ครับ ผมเนี่ยเดินกลับลงมาเนี่ย มาเจอกับท่านนะที่อยู่ในเมืองลับแลนะท่านท่านเนี่ยผมเคยเจอกับท่านแล้วนะ ผมมองนะ ไม่รู้ว่าท่านมารออะไรนะแต่ว่าระหว่างทางผมกลับมาเนี่ย
ลุง เขาจะมีเรื่องคุยกับเอง
ท่านครับ อะไรนะครับท่าน
เขาจะมีเรื่องคุยกับเอง
ท่านบอกว่าท่านมีเรื่องจะคุยกับผมนะ ตกใจเหมือนกันนะว่าไม่รู้ว่าทำไมท่านเนี่ยมานั่งอะไรตรงนี้นะ ใกล้ถึงหมู่บ้านผมแล้วนะตรงเนี้ย ท่านลงมาไกลจังเลยท่าน เรากลับขึ้นไปทางเข้าเมืองดีกว่าไหมขึ้นไปคุยข้างบนก็ได้ครับท่าน กลัวแบบมีคนเดินมาเห็นเรากันนะไปท่านเราขึ้นไปข้างบนดีกว่าครับ เดี๋ยวผมเนี่ย พาท่านขึ้นไปข้างบนดีกว่านะพี่พี่นะ ไม่รู้ว่าท่านมีอะไรหรือเปล่านะ โอเคไปเดี๋ยวผมเนี่ยพาท่านกลับขึ้นไป ที่ทางเข้าเมืองเลยดีกว่านะก็ขึ้นไปคุยกับท่านที่นู่นนะไม่ ไม่รู้ว่าท่านมีธุระด่วนอะไรถึงลงมาถึงนี่นะ ก็ใกล้เข้าหมู่บ้านผมแล้วนะพี่ตีลงไปหน่อยหนึ่งก็เข้าหมู่บ้านละ โอเคเดี๋ยวผมเนี่ยจะพาท่านเนี่ยเดินกลับขึ้นไปด้านบนก่อนนะแล้วก็เดี๋ยวกลับไปที่ทางเข้าเมืองนะพี่ตี โอเค ขอท่านชวนท่านเรียกท่านก่อนดีกว่านะ ท่านครับไปเดี๋ยวผมพากันท่านกลับขึ้นไปที่ทางเข้าเมืองก่อนดีกว่า เพราะว่าตรงนี้คนเยอะไปท่าน เมื่อกี้เดินกลับมาเนี่ยเจอคนเดินสวนกับผมด้วยนะ เดี๋ยวผมพาท่านเนี่ยกลับเดินขึ้นไปที่ทางเข้าเมืองข้างบนก่อนนะ ผมต้องเดินขึ้นไปไกลเลย ลงไปหน่อยเนี่ยก็จะถึงกระต๊อบแล้วนะ ท่านลงมาจะถึงกระต๊อบอยู่ละ ตอนนี้ก็พาท่านเนี่ยเดินขึ้นมาถึงทางเข้าเมืองแล้วนะท่านออกมาจากประตูทางนี้ใช่ไหมครับ น่าจะออกมาจากทางนี้แหละ ท่านครับเมื่อกี้เนี่ยผมเนี่ยได้ไป ผมก็บอกท่านนะเมื่อที่ผมไปขึ้นไปเมื่อกี้เนี่ยขึ้นไปเจอกับไอ้สมิงตัวนั้นด้วยนะผมเนี่ยได้จัดการไปเรียบร้อยแล้วนะตัวหนึ่งนะไม่รู้ว่าเป็นสมิงที่พวกท่านเนี่ยตามหากันหรือเปล่าแต่ว่าผมเนี่ยได้จัดการไปเรียบร้อยแล้วนะท่านนะ ก็เดี๋ยวผมเนี่ยถามท่านเลยนะพี่พี่ตินะว่า ท่านเนี่ยมีเรื่องอะไรจะคุยกับผมนะแต่ว่าสมิงตัวนั้นค่อยว่ากันอีกที ท่านก็ คุยกับผมเสร็จแล้วแหละแต่ว่าบอกให้พี่พี่ตีรู้อีกทีนึงว่าผมเนี่ยได้คุยกับท่านเรื่องสมิงตัวนั้นแล้วนะ เก็บมีดไว้ตรงนี้เลยนะ ก็ท่านท่านมีอะไรจะคุยกับผมนะครับท่าน ท่านมีที่ท่านบอกท่านอยากจะคุยกับผมมีเรื่องอะไรนะครับ
อยากเจอเด็กคนนั้นเขาจะ
อ๋ออยากเจอ ก็ต้องคุยกันอีกทีนะท่านนะผมต้องกลับไปคุยกับพวก พวกน้องผมก่อนนะ เพราะว่าผมเนี่ยจะเอาขึ้นมาเลยก็ไม่ได้นะถ้าขึ้นมากันเลยเนี่ยมันจะลำ ผมเนี่ยจะแย่ต้องคุยกับพวกน้องต้องอะไรอีกนะเพราะว่า ทางบ้านนะบ่นแน่ๆนะถ้าพาน้องขึ้นมาเนี่ย เพราะที่บ้านก็เริ่มเป็นห่วงน้องแล้วพอน้องเนี่ยก็ต้องเล่าเรียนด้วยไม่อยากจะให้พาเข้าป่าบ่อยนะ เนี่ยมันก็อันตรายด้วย ถ้าจะพาเข้ามาเนี่ยมันต้องหลายอย่างนะผมเนี่ยโดนทั้งแบบ พวกพี่ เอฟ ซี พวกป้าป้า เอฟ ซี เขาก็บ่นนะพาน้องขึ้นมาเนี่ย แต่ว่าเดี๋ยวผมลองคุยกับน้องผมก่อนนะ ผมก็ไม่รู้นะว่า ต้นกล้าเนี่ย เป็นอะไรกันแน่นะผมก็จะถามท่านดูนะลองถามท่านดูนะว่าน้องเนี่ย มีเป็นอะไรกันแน่นะข้างในเนี่ยทำไม คนใหญ่คนโตถึงอยากจะเจอนะเห็นออกมาเรียกหลายคนละเห็นท่านเนี่ย ท่านเนี่ยผมไม่เจอท่านเนี่ยมานานมากแล้วนะ ท่านเนี่ยมาหาผมด้วยตัวเองแล้วก็เหมือนว่าจะมาให้ผมเนี่ยพาต้นกล้าเข้าไปไปกับท่านแล้วก็พาท่านบอกให้ผมเนี่ยเข้าไปด้วยเลยได้ก็ได้นะ ให้แบบพาต้นกล้าเข้าไปด้วยเลยนะเพราะอยากจะ คนใหญ่คนโตอยากจะเจอนะไม่รู้ว่าเป็นอะไรกันหรือว่าเป็นใครแต่ผมก็อยากจะเข้าไปแต่ว่าเดี๋ยวรอ คุยกันเลยก่อนนะพี่พี่ตีนะ ไม่รู้พี่พี่ตีได้ยินหรือเปล่าน่าจะได้ยินนะผมก็คุยดังแล้วนะ แต่ว่าท่านครับผมเนี่ยไม่แน่ใจนะว่าจะพาน้องเนี่ยขึ้นไปได้หรือเปล่านะ ท่านก็ผมไม่รับปากนะแต่ว่าท่านน่าจะรู้ถ้าผมขึ้นมาเนี่ย ท่านรู้ใช่ไหมผมเวลาผมขึ้นมา ครับเดี๋ยวผมเนี่ยค่อยว่าคุยกับท่านอีกทีหนึ่งนะเพราะว่าเดี๋ยวลองกลับไปคุยกับน้องผมก่อนว่าผมเนี่ยไม่ได้เป็นคนดูแลน้องคนเดียวนะทั้งบ้านผมก็ช่วยกันดูแลแล้วก็น้องผมด้วย ก็ เดี๋ยวผมไปคุยกับนี่ ลืมอธิบายอีกนะ ก็พี่พี่สิครับท่านเนี่ยก็เดี๋ยวผมอธิบายครั้งนี้นะ ท่านเนี่ยอยากจะเจอท่านไม่ได้บอกนะท่านเนี่ยบอกว่าคนเนี่ยไม่รู้ว่าเขาเรียกว่าอะไรนะท่านอะไรสักอย่างเนี่ยผมก็เรียกว่าเป็นคนใหญ่คนโตนะในเมืองเนี่ยอยากเจอต้นกล้ามากเลยนะท่านเลยต้องออกมาด้วยตัวเองเพราะท่านเนี่ยเคยรู้จักกับผมท่านเคยช่วยเหลือผมผมก็เคยช่วยเหลือท่านนะท่านเลยมา ขอแบบมาให้ผมเนี่ยช่วยเหลือนะ ท่านน่าจะรู้นะว่าต้นกล้าเนี่ยอยู่กับพวกผมนะท่านเลย มาหาผมเองนะลงไปดักรอผมเนี่ยถึงด้านล่างเลยนะ โอ้ผมต้องพาท่านกลับขึ้นมาก่อนเลยเพราะว่าฝั่งด้านนู้นเนี่ยพวกหาเห็ดหาหน่อไม้กันเต็มเลยนะ ผมกลัวพวกเนี่ยมาเจอท่านก่อนเลยพาท่านเนี่ยขึ้นมานะ ก็ผมคุยกับท่านไว้เรียบร้อยแล้วนะพี่ๆสินะ ท่านก็ผมไม่รับปากนะท่านนะ ก็ ท่านเนี่ยพูดก็ผมก็เห็นใจท่านนะท่านบอกว่าท่านเนี่ยก็ไม่ได้ออกมานานแล้วนะ ท่านก็อยู่แต่ ช่วยงานนิ้วข้างในนะในเมืองนะแต่ไม่ได้ออกมานานละอยู่ๆท่านออกมาด้วยตัวเองเนี่ยผมก็ ตกใจเหมือนกันเพราะคิดว่าไม่ได้จะไม่ได้เจอท่านแล้วนะตอนเข้าไปเนี่ยก็ไม่ค่อยได้เห็นท่านเหมือนกัน ไม่รู้ว่าท่านเนี่ยไปอยู่ไหนนะแต่ว่า ไม่เป็นไรตอนนี้ท่านเนี่ยได้ออกมาหาผมละ ก็เดี๋ยว คุยกับเรื่องของน้องต้นกล้าอีกทีนะผมก็ลองถามต้นกล้าถามท่านนะว่า ผมถามท่านว่าต้นกล้าเนี่ยเป็นใครกันแน่นะเมื่อกี้เนี่ยถามว่าต้นกล้าเนี่ยเป็นใครกันแน่ท่านเนี่ยก็บอกแค่ว่า ผมเนี่ยให้ผมเนี่ยลองพาเข้าไปดูเดี๋ยวก็จะรู้เองว่าต้นกล้าเนี่ยเป็นใครนะ ท่านก็พูดไม่ได้นะว่าเป็นใครแต่ว่าเห็นท่านบอกว่าท่านพูดไม่ได้แค่นี้บอกผมว่าท่านพูดไม่ได้ผมก็ไม่รู้ว่าจะพาไปยังไง ผมก็ไม่รู้จะพามาเพื่อเหตุผลอะไรนะ แต่ก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีลองคุยกันเล็กนะเพราะท่านบอกอนุญาตให้เข้าไปกันได้นะถ้าพาต้นกล้าเข้าไปด้วยไม่รู้ว่าต้นกล้าเนี่ย เป็นลูกใครกันแน่หรือว่าเป็นเกี่ยวอะไรกับข้างในเหมืองกันแน่นะ เรื่องนี้ก็ต้องคุยต้องคิดกันอีกยาวนะแต่ว่าเห็นที่เล็กไปคุยกับท่านท่านหนึ่งแล้วนะว่า ต้นกล้าเนี่ยไม่ขอได้ไหมเพราะต้นกล้าต้องเรียนนะตอนนี้ต้นกล้าก็ปิดเทอมแล้วนะเดี๋ยวลองพาขึ้นมาดูน่าจะได้นะ แต่ว่าผมก็ไม่รับปากนะเพราะว่าผมก็กลัวพี่พี เอฟ ซี ก็บ่นเอานะเพราะว่าพาต้นกล้าเนี่ยเข้ามาในป่าลึกแบบเนี้ยมันอันตรายผมก็คิดเหมือนกันนะเพราะต้นกล้าเนี่ยขึ้นมาทีไรเนี่ยมีแต่เรื่องนะขึ้นมาในบนบนป่าเนี่ย ไม่เจอนู่นโอ้โหเจอหลายอย่างมากเลยต้นกล้าผมไม่อยากจะพาขึ้นมาละ ก็เห็นที่เพื่อนนทเนี่ยเหมือนกันนะเพื่อนนทเนี่ย ก็ไปเจอกับ กุมารนะที่กลายร่างเป็นต้นกล้าอีกแล้วก็กลายร่างเป็นน้องจูเนียร์อีกผมก็เลย ตัดสินใจที่แบบว่าไม่อยากจะพาต้นกล้ามานะแต่วันนี้มาเจอกับท่านอีกแล้วโอ้โหใจผมก็ ไม่รู้จะพูดยังไงกับท่านนะ ผมก็บอกคุยกับท่านตอนที่เดินขึ้นมานะว่าผมเนี่ยไปเจอกับไอ้สมิงตัวนั้นนะผมก็จะอธิบายขั้นตอน ท่านบอกว่า ก็ไม่ต้องคิดอะไรมากนะเพราะมันเนี่ย มันเป็นมันสมควรที่ต้องตายเพราะว่ามันกินคนข้างในเหมืองเนี่ยเยอะมากเลยนะ ไม่รู้ว่าตัวเดียวกันหรือเปล่าแต่ท่านบอกว่ามันกินเยอะมากมันมีอีกตัวหนึ่งท่านบอกให้ผมระวังตัวดีๆนะ ผมเนี่ยจะเข้าไปนั่งคุยกับท่านนี้สักครั้งแล้วก็เดี๋ยว น่าจะขอตัวเดินทางกลับแล้วเดี๋ยวไปคุยกับพวกน้องๆนะว่าจะเอาไงกับต้นกล้านะแต่ถ้าจะพาต้นกล้าขึ้นมาจริงๆต้องพาขึ้นมากันเยอะนะ อยากจะพาไม่อยากมาคนเดียวด้วยอันตรายนะเดี๋ยวเข้าไปคุยกับท่านก่อนแป๊บหนึ่งนะ แล้วท่านทานอะไรมาหรือยังครับ อ๋อ ก็ ผมก็ไม่รู้นะว่าจะเอาไงแต่ว่าไม่รับปากนะผมไม่รับปากนะแต่ว่า ผมจะพยายามพามานะไปคุยกับพวกน้องๆแล้วก็พาเข้าไปกันได้ใช่ปะ ครับครับเดี๋ยวว่ากันอีกทีนะ น่าเข้าไปได้ก็โอเคอยู่นะถ้าเข้าได้ ถ้าเข้าไปกันหมดก็ได้ก็โอเค ไม่รู้ว่า มีอะไรหรือเปล่าก็ผมไม่สนหรอกแต่ว่าถ้าเป็นท่านเนี่ยผมเชื่อใจท่านนะเพราะท่านก็ช่วยเหลือผมมาหลายครั้งละ ท่านก็เป็นคนแรกเลยนะที่พาผมเนี่ยเข้าไปเยี่ยม ชมเหมืองลับแลนะ ข้างในเหมืองเนี่ยผมเนี่ยท่านเนี่ยเป็นคนให้ถ้าผมจำไม่ผิดนะท่านเนี่ยเป็นคนให้ทองเพื่อนผมออกมาด้วยนะ ใช่ไหมท่านท่านเป็นคนให้ใช่ไหม ท่านเนี่ยเป็นคนให้นะแต่ว่าผมก็บอกท่านไปแล้วนะผมเป็นคนไม่บอกบอกท่านว่า ทองนั่นน่ะมันเอาออกมาไม่ได้นะเวลาออกมานะกลายเป็นหินนะ ผมก็บอกกับท่านไปแล้วแต่ท่านก็ไม่รู้ว่าจะทำยังไงนะแต่ท่านเนี่ยอยากให้ผมเนี่ยมีกินมีใช้แล้วก็แบบอยู่แบบสบายๆใช่ไหมท่านบอกผม ผมก็ไม่รู้จะพูดไงนะ แต่ว่าเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีนะท่านนะ เดี๋ยวผมลองชวนพวก น้องๆขึ้นมากันดู เพราะว่าไม่รู้ว่าต้นกล้าเนี่ยเกี่ยวข้องอะไรกันแน่นะ ท่านบอกไม่ได้เลยเหรอว่าต้นกล้าเนี่ยน้องคนนั้นน่ะมันเกี่ยวข้องอะไร
บอกไม่ได้
ท่านบอกว่าให้ผมเนี่ยเข้าไปข้างในนะท่านบอกไม่ได้นะให้เข้าไปข้างในเลยนะว่า เอายังไงนะ ว่าเป็นนะเกิดเกิดเกี่ยวอะไรผมก็ไม่รู้ผมก็ งงไปหมดแล้วแต่ก็อยากจะเข้าไป เอาให้แน่ใจเลยนะผมก็สงสารต้นกล้านะอยากให้ต้นกล้าเนี่ยเจอพ่อแม่ของตัวเองด้วยนะวันๆก็ เลี้ยงต้นกล้าเหมือนลูกของตัวเองเลยนะ ผมก็เลี้ยงต้นกล้าเหมือนลูกของตัวเองเหมือนกัน โอ้ ได้ครับ ก็โอเคครับพี่พี่ตีท่านเนี่ยก็บอกว่า เดี๋ยวสักพักเนี่ยท่านก็คงจะต้องเดินทางกลับละ พอท่านบอกว่ามารอผมตรงทางไอ้ตรงทางลงไปเข้าหมู่บ้านเนี่ยสักพักใหญ่นะไม่รู้ว่าท่านเนี่ยเจอผมได้ยังไงนะแต่ท่านบอกว่าท่านรู้ว่าผมเนี่ยขึ้นมานะ เดินผ่านทางเข้าเมืองเนี่ยท่านก็เลยเดินออกมารอผมแต่ว่าท่านไม่เจอท่านเลยลงไปรอด้านล่างนะท่านบอกว่าไปรอสักพักใหญ่แล้วน่าจะนานมากเพราะผมที่ผมขึ้นไปข้างบนไปได้ฝั่งป่าด้านนู้นนะที่ผมไปบอกไปหาเห็ดที่ผมไปเจอไก่สมิงนั่นน่ะไกลเหมือนกันนะ ก็เดี๋ยวให้ท่านเดินทางกลับเลยเพราะผมบอกท่านว่าเดี๋ยวผมจะเดินทางกลับแล้วเพราะท่านบอกท่านจะเข้าไปผมก็เลยโอเคเดี๋ยวผมจะเดินทางกลับแล้วเหมือนกัน โอเคครับท่านเดี๋ยวท่านเดินทางกลับเลยก็ได้ครับท่านเดี๋ยวผมก็ขอตัวเดินทางกลับเลยนะท่านนะ ตอนนี้เดี๋ยวท่านจะเดินทางกลับแล้วนะ นี่ท่านเดินทางกลับแล้วนะพี่พี่ เอฟ ซี นะ ก็เดี๋ยวค่อยเจอกันคลิปวิดีโอหน้านะเดี๋ยวผมเนี่ยจะขึ้นมาหาท่านนะพี่พี่ เอฟ ซี อย่าลืม กดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้ผมนะ ก็ท่านเนี่ยนะจะเดินทางกลับไปแล้วอ๋อท่านเดินไปแล้ว นี่นะพี่พี่ เอฟ ซี ท่านเนี่ยเดินกลับแล้ว หายเข้าไปเลยนะพี่พี่ เอฟ ซี นะ ท่านเนี่ยเดินหายเข้าไปแล้ว ผมเนี่ยได้เจอท่านเนี่ยครั้งแรกเป็นคนแรกที่ผมเนี่ยได้เจอท่านนะ แล้วก็ท่านเนี่ยได้บอกกับผมหลายๆอย่างในเมืองนะตอนที่ผมเข้าไปเนี่ย ท่านเนี่ยจะให้ผมทองเนี่ยเข้าไปแต่ว่าผมเนี่ยไม่อยากได้นะตอนนั้นนะเพื่อนเสือเนี่ยก็เคยเข้าไปเอาทองเล่าออกมาไม่ได้ผมเลยไม่เอานะแล้วก็อีกครั้งหนึ่งก็เป็นเพื่อนหลงนะที่เข้าไปกับท่านแล้วก็เอาทองออกมาด้วยนะ ก็พี่พี่ เอฟ ซี ก็น่าจะได้ดูนะที่เพื่อนหลงเนี่ยเข้าไปเอาทองออกมานะ แต่ก็ไม่เป็นไรครับพี่พี่ เอฟ ซี เดี๋ยวว่ากันใหม่ คลิปวิดีโอหน้าผมเข้าไปเนี่ยน่าจะมีอะไรติดไม้ติดมือออกมาแน่นะถ้าไม่เป็นพวกทองก็ต้องเป็นพวก ของขลังอะไรสักอย่างนะเพราะทองเนี่ยน่าจะออกมาไม่ได้ ตอนนี้ท่านก็เดินหายไปสักพักใหญ่แล้วน่าจะ หายเข้าไปในเมืองแล้ว โอเคครับพี่พี่ตีเดี๋ยวผมเนี่ยน่าจะขอตัวเดินทางกลับลงไป ด้านล่างก่อนนะเดี๋ยวขอกลับลงไปพักที่กระต๊อบเลย เดี๋ยวไปเจอกันด้านล่างนะพี่พี่ตีนะ โอเค ผมเดี๋ยวขอเดินทางกลับลงไปเรื่อยๆก่อน กลับไปคุยกับเล็กอีก เมื่อกี้ก็วิ่งลงมาเลยนะพี่พี่ตีนะ ก็เดี๋ยวมานั่งพักตรงกระต๊อบก่อนนะพี่พี่ตีเดี๋ยวนั่งพักที่กระต๊อบก่อนสักพักนึง ก็เริ่มหิวแล้วนะ ไม่เจอเห็ดไม่มีกระจิกกระใจจะหาเห็ดเลยลงมา ก็ไปเจอกับท่านอีก ก็ดาบเล่มนี้มีเล่มนี้ผมก็ได้ปลุกเสกเรียบร้อยแล้วนะ ก็ต้องขอบคุณอาจารย์เลยท่านเนี่ยผมให้ ลุงหมายเนี่ยปลุกเสกให้ผมด้วยนะ ก็ได้เช็ดทำความสะอาดเรียบร้อย แกะยากจัง ก็ได้เช็ดทำความสะอาดเรียบร้อยนะเมื่อกี้นี้ เดี๋ยวต้องไปขัดเงาใหม่นะ ก็หลังจากที่ปลุกเสกแล้วก็แบบ ท่านเอาไปแช่น้ำอะไรไม่รู้แช่น้ำว่านอะไรสักอย่างนะแล้วก็ทำให้เป็นเป็นสนิมอะไรไม่รู้นะ เดี๋ยวค่อยไป ใช่ไหมนั่นเนี่ยหัวแหลมๆนี่แหละ เดี๋ยวผมเนี่ยค่อยไป ขัดเงาใหม่ ตอนนี้ก็เดี๋ยว เก็บไว้แบบนี้ก่อน เราต้องไปขัดเงาเห็นท่านเห็นลุงหมายก็บอกให้ผมเนี่ยไปหาที่ขัดเงาก่อนนะ เพราะว่าไปแช่น้ำว่ามันเนี่ยผมก็ไม่ได้เอาออกมาจาก ในปอกมันเลยก็เลยทำให้เป็นสนิมน่าจะเป็นเป็นเพราะแบบนั้นแหละ ผมรู้สึกง่วงมากเลยนะตั้งแต่เดินเข้าไปในเมืองตาลายมากเลยนะแบบตอนที่ท่านหายตัวเนี่ยผมรู้สึกจะวูบเลย อยู่ๆท่านหายปุ๊บตาเหมือนผมจะปิดเลยไม่รู้ไปโดนอะไร แต่ผมเนี่ยน่าจะเดินทางกลับต่อแล้วขอนั่งพักก่อนสักพักใหญ่เลยแหละ ตอนนี้หิวข้าวมากเลย ขึ้นมาก็น้ำขวดแล้วก็ขนมติดไม้ติดมือก็กินหมดตั้งแต่เดินขึ้นมาแล้ว ไม่ไม่ไม่พอเลยนะกินข้าวเมื่อเช้าก็ไม่ได้กินข้าวมาเหมือนกันกินแต่ก๋วยเตี๋ยว ทำให้กินทำให้แบบไม่อยู่ท้องนะพี่สิ ก็ เดี๋ยวผมน่าจะเดินทางกลับลงไปอะเพราะตอนนี้รู้สึกปวดท้องมากเลย ไม่รู้ว่าเป็นอะไรนะปวดท้องมากตอนนี้ น่าจะหาเด็ดหน่อไม้แล้วป่ะเดี๋ยวเอาหน่อไม้เนี่ยกลับไป ผัดกินดีกว่า ที่บ้านก็ไม่ค่อยมีอะไรทำกินนะตอนนี้เดี๋ยวต้นกล้าเนี่ยไปเล่นกลับมาแล้วไม่มีอะไรกินอีก ตอนนี้เริ่มเป็นห่วงต้นกล้าละมีแต่คนอยากได้ตัวนะ ต้นกล้านี้ก็ถือว่าดื้อไหมก็ดื้อนะก็ต้อง ถามความเห็นจากพี่พี่ เอฟ ซี นะครับก็ จะเอายังไงนะ กับต้นกล้านะว่าจะส่งให้ท่านคืนไม่ว่า ก็อยากให้ต้นกล้าเนี่ยกลับไปอยู่ที่ที่ของต้นกล้ามานะ สงสารน้องนะแต่อีกใจหนึ่งก็ผูกรู้สึกผูกพันกับน้องไปแล้วนะ พี่ เอฟ ซี ก็น่าจะรู้นะว่าต้นกล้าเนี่ยอยู่กับพวกผมเนี่ยมานานมากละ ก็รู้สึกผูกพันมากๆเลยนะแต่ก็ ไม่อยากให้น้องเนี่ยกำพร้านะ ถามว่าเป็นพ่อของน้องได้ไหมก็เป็นได้นะแต่ว่าไม่อยากจะให้น้องเนี่ยมา เราเราก็ต้องรู้ตัวเองนะครับ ก็ต้องถามความเห็นจากพี่พี เอฟ ซี ด้วยนะก็เห็นพี่พี เอฟ ซี ก็คอยบอกคอยสอนตลอดนะ ต้นกล้านี่ก็น่ารักมากเลยเป็นเด็กดีของพวกผมตลอด ก็อย่าลืมนะครับพี่พี เอฟ ซี ก็ แสดงความคิดเห็นได้นะว่าจะเอาไงนะอยากให้ผมเนี่ยส่งต้นกล้าคืนให้กับ ครอบครัวหรือเปล่านะผมก็ไม่ยังไม่มั่นใจนะแต่ผมเนี่ยจะลองเข้าไปดูว่าใช่ครอบครัวน้องหรือเปล่าถ้าใช่เนี่ยก็พี่พี เอฟ ซี ก็คอมเมนต์บอกผมได้นะว่าจะเอาไงนะจะให้ผมเนี่ยส่งคืนหรือว่า ให้ผมเลี้ยงต่อยังไง จะเอายังไงดูก็ค่อยว่ากันอีกทีนะเพราะว่าน้องก็กำลังเรียนด้วยก็อยู่ที่พี่พี เอฟ ซี นะลองลองถามพี่พี เอฟ ซี ก็ ลองคอมเมนต์บอกผมได้ เดี๋ยวผมเนี่ยจะเอาไปพิจารณาคุยกับเล็กดูนะก็พี่พี เอฟ ซี ก็ลองคอมเมนต์บอกผมได้นะ ก็ สำหรับคลิปนี้ก็เดี๋ยว ผมน่าจะปิดคลิปตรงนี้เลยก็เดี๋ยวน่าจะไม่มีอะไรแล้วเพราะเดี๋ยวกลับเข้าหมู่บ้านละเมื่อกี้ก็ที่เจอท่านก็ด้านบนนี้นะลืมถ่ายให้ดูนะ ก็รีบวิ่งกลับลงมาก่อน นี่ง่วงก็ง่วงหิวก็หิวนะ น่าจะเดินทางกลับเลย ก็เดี๋ยวขอตัวเดินทางกลับเลยนะพี่พี่สินะ รู้สึกว่าจะวูบละตอนนี้ ตอนนี้ก็ ของของที่น่าติดไม้ติดมือที่สุดตลอดตัวก็น่าจะเป็นมีดเล่มนี้แหละ น่าจะช่วยผมได้หลายอย่างนะ ก็โอเคครับพี่พี่ตีเดี๋ยว สำหรับคลิปนี้เนี่ยผมเนี่ยขอปิดคลิปเพียงเท่านี้นะเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะพี่พี่ตีนะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมเนี่ยทำคลิปต่อไปด้วยนะก็อย่าลืมอย่าพลาด ชมคลิปวิดีโอหน้านะ ผมเนี่ยจะลองพาต้นกล้าเนี่ยกลับเข้าไปในเมืองนะ ว่าเป็นยังไงนะพี่พี่ตี โอเค เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าครับสวัสดีครับ